สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของ แม่ด้วงนะครับแม่ด้วงเพิ่นฝันดีพี่น้องฝันว่าคนมามัก คนมาขอแต่งเพิ่นฝันได้ตัวใดลองไปติดตามนะครับเขาให้ค่าดองเท่านี้นะครับ น่าจะเป็นโชคนะครับคุณยายก็ได้เอา เอาลองไปติดตามครับ
อ่ะสวัสดีครับคุณแม่ดวงครับ โอ้ได้ยินมาเนาะคุณยายเนาะ <laughs> ได้ยินข่าวว่าฝันดีค่ะก็ได้คุณยายนะครับเนาะ เอาเลยก็เลยมาตามพอดี สัมผัสภาษาไปแล้วนะครับก็ได้ยินคุณยายว่าฝันดีแล้ว ฝันดีคักคักก็เลยมาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ คุณยายก็ อายุก็หลายแล้วเนาะ ฝันก็จำได้ว่าจำได้นะครับบางที่ก็บ่ได้มาลงให้นะครับเพราะว่าคุณยายจำบ่ได้แต่ว่างวดนี้ว่าจำได้คักนะครับ ลองถามคุณยายเบิ่งว่าคุณยายฝันว่าจังได เอาคุณยายฝันว่าจังได
ฝันว่าเขาสิมาเอาเป็นเมียว่ะ เขาสิมาแต่งงาน เขาให้เงินหมื่นหนึ่ง เลยว่าบ่เอามันได้หน่อย บาดนี้เลยว่าเขาเลยว่าสิเอาหลายปานใดเห็น เขาเลยให้แสนหก
อืม
แสนหกเอาบ่ว่าซั่น
เออ
เอาก็ได้แสนหก ก็ได้หมื่นเดียวคงสิบ่เอาว่าซั่น
อืม
แล้วเขาว่าเขา เท่านั้นล่ะ
เขาว่าสำนันเดียว
ว่า
เขาแง่ขันหมากมาขอบ่ นี่จะบอกคาดองกันเลยเสือ มีแต่บอกคาดองกันเลยเสือบ่ยาย
ฮะ
มีแต่บอกคาดองบ่เดี๋ยวเงินมาแต่งบ่
เขาว่าสิมาแต่งนั่นล่ะ
อืมบอกคาดองกันซึน
ยังบ่ทันได้แต่งแล้วเนาะจะเดิน
บอกคาดองกันอยู่
เออ เขาว่าสิให้แสนหกว่าซั่นเลยว่าเอา
อื มครับผม ยายมักตัวใดวางสัน
ฮะ
ยายสิซื้อตัวใด
จักแล้ว
ไว้หมอรวยตีให้เด้อวางสัน
เออตีบ่เป็นแล้ว
ลูกหลานตีให้เด้อ
เออ
อืมนะครับ
<laughs>
<laughs> คุณยายแล้วก็ ยายอายุเท่าไหร่อายุ
เอาแปดสิบเจ็ดตี
ฮะ
นั่นแปดสิบเจ็ดบ่มันเท่าไหร่
ยาย เดี๋ยว ยายว่าอันแม่รวยว่าแปดสิบเจ็ดนะครับอายุคุณยายนะครับ
อ่า
อืม แม่ด้วง ฝันว่าผู้เฒ่าหรือคนหนุ่มมาขอแต่งยาย
เออ
เป็นผู้เฒ่าคนหนุ่มมาขอ
ฮะ
คนหนุ่มหรือผู้เฒ่ามาขอ
คนหนุ่มโอ้คนเฒ่า
โอ้คนเฒ่าคือกันเนาะอืม
เออ คนเฒ่าคือกันล่ะ
บอกราคาไปว่า หมื่นหนึ่ง
เออ
หมื่นหนึ่งยายวันหน่อยพอด้วยเปล่า
เออ ขันแต่งมือหนึ่งบ่เอาได้บ่อยากได้ได้ผัวว่าท่าน
อืม
ขันใจมือเดียวท่านบัดนี้มันเลยตกลงว่าเอาจังซี่ซะว่าท่านน่ะใจแสนหกคนวางสิแหมื
อ ม
ขันแสนหกเอาอยู่มาโลดวางสิแล้ว
โอ้นะครับแม่ปันเคยฝันสิละ
เออ
ฝันว่าเขาเลี้ยงคาดองนะครับ
แห่งบ่
อืม
ท่านได้มาแต่งท่อนละ
เคยห้องคาดองสิมันเคยเข่าอยู่เด้แม่ปันก็เคยฝันจังซี่อยู่ แล้วก็มันออกคาดองไม่ย่าย
เออ
แสนหกเนาะ
แสนหกมันให้
เออแสนหกเขาก็เขียนเป็นเลขเนาะเอาสมมติว่าเขียนเป็นเลข อืม ค่าดอง อืม มันก็สิ ตัดได้สิบหกเลยยาย สิบหก ศูนย์ศูนย์ อืมให้สามตัวก็หนึ่งหกศูนย์ไปโลด อายุยาย อายุยาย แปดสิบเจ็ด ปี หาซ้ำตีทำนี่เลยยาย หมื่นหนึ่งคือสิบ่แม่นดอกหมื่นหนึ่งเพราะว่ามันบ่ได้
ใส่บุญ
มันได้กันหมองค่าดองแสนหกนี่ล่ะ
เออ
หมอรวยก็เลยว่า
ก็ดีใจแล้วว่าเขาให้แสนหก
อืม ให้เป็นแบบนี้เฮาต้องสิบหก ศูนย์ศูนย์เนี่ยทีม
ฮะ
มันจะเป็นเรื่องวันนั้นศูนย์ศูนย์ กับหนึ่งหกศูนย์สามตัว อายุย่ายแปดสิบเจ็ดปีเด้อนะครับพี่น้องเนาะ อ่านะครับก็เป็นประมาณนี้แหละครับโมโลจีให้คุณยายแล้วนะครับ เมียปานมันก็เคยฝันจังซี่อยู่ฝันว่าห้องคาดองมันเคยว่าคาดองขึ้นอยู่ อืมก็
แล้วกินอยู่ใส่ยาย
ก็เลยสิวงให้
หลงลาบอยู่ใส่
ทุกปีแล้ว
อืมบักจ้าร้านกินเก่า
อืม ก็เลยวงให้ว่าสิบหกกับหนึ่งหกศูนย์เด้อนะครับศูนย์ศูนย์เนี่ยถิ่มเด้อนะครับเดี๋ยวมัน มันเจ็บแล้วมันจำในใจอยู่เดี๋ยวนะ <laughs> เรื่องศูนย์ศูนย์นะ
ศูนย์นั่นแล้วว่าเขาบ่ให้หมื่นเดียวแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
เออนะครับ
อย่าลืมศูนย์ของไม่ไงมาออกศูนย์
เออ
โอ้ยกูบ่เอาแล้ว
ศูนย์ศูนย์เอาอยู่แล้วนี่ศูนย์ศูนย์ ยังว่า มันเครียดแต่เที่ยวออกศูนย์ศูนย์เที่ยวก้อนเว้ย
อืม
มันเฮ็ดข่อยหักไหม
อืม
<laughs> ข่อยก็เลยอัน บ่พลาดแล้วก็ตัดศูนย์ศูนย์ให้ยายเลยงวดเนี่ย
อืม
เอานะครับสรุปว่างวดนี้นะครับ คุณยายนะครับ ว่ามีผู้บ่าวมาขอเป็นผู้บ่าวเฒ่าเนาะ มาขอหมื่นหนึ่งยายบ่เอานะครับ ว่ามันหน่อยโพดเขาเลยตกลงว่าเอาสั่นเอาแสนหกเนาะนะครับเอาเลยก็เลยตัดให้หนึ่ง หนึ่งหกนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งหกศูนย์เป็นเลขสามตัวนะครับ แต่ว่าอายุคุณยายแปดสิบเจ็ดปีนะครับในวันนี้ ถือว่าฝันดีนะครับฝันแบบนี้
มากินนั่น
เคยมีโชคอยู่นะครับ แม่เฒ่าเคยเออแม่ปันเคยฝันแบบนี้นะครับฝันว่าห้องคาดอง เคยออกคาดองพนิลีนะครับในวันนั้นนะครับ ถือว่าคุณยายฝันดีนะครับวันนี้ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ เลขก็คือสิบหกนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์เด้อนะครับ เป็นแนวทางของคุณยายในวันนี้นะครับ คุณยายโดนๆจะฝันเด้อนะครับฝันใดก็ฝันดีๆนะครับ ก็เป็นจะมีโชคของเพิ่นอยู่นะครับเนาะ อืม ก็ลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้องนะครับสำหรับความฝันของคุณยาย บอกกันแห้งกันหน่อยอย่ารำคาญเด้อนะครับ คุณยายบ่ค่อยได้ยิน แต่ว่าคอยก็บ่ได้ยินเลยเนาะ
อืมเอานี่ให้เพิ่นได้
อืม ครับ
ยินบ่
ของหวานลูกหลานซื้อให้
ของหวานนั่นผู้นั้นซื้อให้หมอรวยซื้อให้
อ่า หมอรวยซื้อของหวานซื้อกิน
เอานี่
อืมนะครับ
ละอันสี่สิบบาท
วันนี้ เอฟ ซี ถึงน้ำเด้อยายเด้อ
ฮะ
ให้ เอฟ ซี ถึงน้ำเด้อวันนี้
เออ
ให้พรลูกหลานแน่ๆ
ให้โชคให้มัน ให้ร่ำให้รวยเด้อคุณพระคุ้มครอง
อืม
อะไรก็ได้
อืมก้มอันอวยพรผู้เฒ่ามันแม่นเด้
ทิพย์มันจ้าพาบนเรื่องก็ให้มี โชคไม่ใช่ ให้ลูกหลานเจริญเจริญขึ้น
อ่าพอได้
ใช่ปีใหม่เห็นทั่วนะ
อ่าซื้อตัวได้กันมันถึงไหมไอ้เนาะ อืม
เออมันหูจักแล้วสี่สิบบาท
เออ ว่าเป็นหยังดอกเพิ่นมาอ่า
มันมาเอาบอกมันจ่ายอยู่หั่นละ
ครับก็ เลี้ยง ไอศกรีมแม่ลุยนะครับพอสายเลี้ยงวันเฮียนเพิ่นล่ะนะครับ
ให้โชคให้หมานปีใหม่
เอามาเลี้ยงน้ำนะขัน
เลี้ยงยายคือสิบ่ทันแล้วคนนี้แล้ว
สิหนีเป็น
สิว่าแม่ยายไปแม่ว่าซั่น
เอาเอาโจกเงินไปเพิ่นจ่ายหัน
เออ ครับ
จังไดยัง
ก็
เฮาสิถ่ายคลิป
คิดฝันบางสั่น
ให้โชคให้มานเด้อนะครับในวันนี้
ศูนย์เนี่ยพอย้ายสงมาโอ้
จะได้ล่ะ
ข่อยว่าเอาแล้วแจ้งเมื่อเดียวนึงแม่สั่น
อืมพระเยซูมาขอแต่ยาย
เออบักนึงมันเลยว่า เฮ็ดจังซี่เอาว่าสั่นว่าใจแสนหกหรอกว่าสั่น
ไปเอาแม่ซ้ำเขาบ่ทันหนี
เออก็แสนหกเสียวอยู่ผัว
อืม
เป็นหาสิบบาทพอดีแล้วไปเอา
ก็วางสิแล้ว
แล้วรถยาย
เดี๋ยวเขาจ่ายให้ดอก
เออเอานะครับ ก็ถือว่าความฝันยายจำได้ จำแขนๆแบบนี้แล้วก็หมานเด้นะครับ
เออ ให้ลูกหลานโชคมันเด้อ
อืมแม่ปันเคยฝันเสียละฝันหัวคาดองเสียละเคยหัวคาดองอยู่
อืม
ก็เลยว่าก็เลยเออมักน้ำเหล้าอยู่ ก็นี่ละเลยก็ทำบ้านเลขที่เจ้าแล้วเนาะ
เออ
<laughs> เพราะว่าให้เฮาตัดก็ตัดสิบหก กับศูนย์ศูนย์เนี่ยถิ่ม
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคุณทักคุณยาย
อืม
เอานะครับก็เอามาเลยขอสรุปนะความฝันคุณยายเด้อนะครับในวันนี้ คือคุณยายฝันเด้อนะครับฝันว่า พอยายสงมาขอนะครับ ขอหมื่นหนึ่งยายบ่เอานะครับ
ดวงดีมีโชคมีใจ
มันหน่อยโพดนะครับ
เมียบ่เอาสิได้บ่ล่ะเมียบ่เอาเขา
บ่วันนี้เพิ่นเอาแสนหก
เรียกว่าอุปดา
ที่
ในห้องแสนหกเลยตกลงกันได้แสนหก
โอ้ได้แล้วกัน
อ่า
เขาแล้ว
ก็เลยว่าให้
ขอใส่โลด
ตัดสิบหกกับศูนย์ศูนย์ให้สามตัวตัดให้หนึ่งหกศูนย์
อืม
กับอายุคุณยายแปด สิบเจ็ดปีนะครับเป็นแนวทางในวันนี้
อืม
เอาโจกๆมันมานะคุณยายเด้อนะครับ
บ่ได้รักสม
ยายไก่เคี่ยวหมาก
พ่อใหญ่นี่ก็บ่เอาอั่น
รับหาบ หากิน
ไอยัง
ลาบให้มันกินเนาะกินแล้วหิวข้าว
บริสุทธิ์ ให้โชคให้หมานโลด
อืมไอยังหน่อยนะครับ ถือซ่าผู้เฒ่าเด้อนะครับอ่าขอบคุณคุณยายหลายวันนี้แหละจงมาน้ำเด้อครับสวัสดีครับ